ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน
สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน ร่วมเข้าแถวเคารพธงชาติ และสวดมนต์ไหว้พระ ณ บริเวณหน้าเสาธง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และยึดมั่นในอุดมการณ์รักชาติ
วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผอ.สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน มอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา เทียบระดับครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน แปด คน ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววิเลรัตน์โมกมูล ผอ.สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน มอบหมายให้ นางมนัสวินีณรงค์ชัย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน ร่วมเป็นเกียรติในงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวไทย ณ สวนสมเด็จย่าเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน หนองคู อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววิเลรัตน์โมกมูล ผอ.สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน ต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม ประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
นางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผอ.สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน ร่วมประชุมปฏิบัติการครั้งที่หนึ่ง ระดมความต้องการและแนวคิดในการพัฒนาห้องสมุด โครงการกระบวนการ Public Crowdsourcing และผลิตสื่อสารคดีการพัฒนาห้องสมุด ในพื้นที่นวัตกรรมนำร่อง ห้า จังหวัด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร
วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผอ.สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน ประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน เพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว และร่วมกันวางแผนการดำเนินงานที่จะจัดขึ้น ในห้วงเดือนพฤศจิกายน และต้อนรับพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครู ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล จำนวน ห้า ราย ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผอ.สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน มอบหมายให้บุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน จัดอบรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำขนมหนวดแมว มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบ คน ณ สรชตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน ได้รับเกียรติบัตรเป็นหน่วยงานการศึกษา ที่ได้คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ สี่สิบห้าจุดห้าสี่ อันดับ สี่ ระดับจังหวัดสกลนคร และได้รับเกียรติบัตรมีร้อยละผู้เข้าสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าสอบเกินร้อยละ แปดสิบห้า ร้อยละ แปดสิบหกจุดสองหนึ่ง อันดับ สิบสอง ระดับจังหวัดสกลนคร
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวปาริชาติชัยสถิต ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร และนางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด รับการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่หนึ่ง เพื่อขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และแนวทางการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ณ สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน ได้ดำเนินการจัดพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก พระผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อความเจริญมั่นคงของชาติไทยในทุกด้าน ณ สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้า
ห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวปาริชาติชัยสถิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร และนางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอสว่างแดนดิน เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนพัฒนาโปรโตไทป์ภายใต้งาน กระบวนการ Public Crowdsourcing และผลิตสื่อสารคดี การพัฒนาห้องสมุด ในพื้นที่นวัตกรรมนำร่อง ห้า จังหวัด ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววิไลรัตน์โมคมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน มอบหมายให้นางสาวอรชามลิทอง บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอสว่างแดนดิน และนางสาวอรัญญาวันวงศ์ ครูศูนย์การเรียนรู้ สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน เข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ร่วมกับสกรระดับอำเภอพังโคน และบรรณารักษ์โซนสอง โดยมีนางรณิดาเหลืองทิติสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการในครั้งนี้ ณ โรงเรียนบ้านนาเหมือง ตำบลพังโคน อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือ หลักสูตรผู้กำกับลูกเสือขั้นความรู้ทั่วไป และหลักสูตรผู้กำกับลูกเสือจังหวัดสกลนคร และมอบหมายให้นายปรีชาพรหมกุล และนายวิทยาวัฒน์เนื่องจากจันทร์ ครูศูนย์การเรียนรู้สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน เข้าร่วมอบรมโครงการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือ หลักสูตรผู้กำกับลูกเสือขั้นความรู้ทั่วไป และหลักสูตรผู้กำกับลูกเสือจังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางประภาพันธ์ชาแสน รองผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดณค่ายลูกเสือจังหวัดสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร
สกรระดับอำเภอสว่างแดนดิน ขอจบการนำเสนอ ขอขอบคุณค่ะ